สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ คำศัพท์ชุดที่2 เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะ B E L L bell bell แปลว่าระฆัง D U C K duck duck แปลว่าเป็ด L E G leg leg แปลว่าขา B E D bed bed แปลว่าเตียง D E S K desk desk แปลว่าโต๊ะทำงาน H A N D hand hand แปลว่ามือ T A B L E table table แปลว่าโต๊ะ B O O K book book แปลว่าหนังสือ C H A I R chair chair แปลว่าเก้าอี้ P E N C I L pencil pencil แปลว่าดินสอ สำหรับคำศัพท์เราชุดที่2วันนี้มี 10 คำนะคะ เด็กๆกลับไปฝึกทบทวนใหม่ได้หลายๆรอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย